ครับผมสำหรับหลายคนนะครับผมที่ถามผมว่าตอนนี้ยังทำงานที่ศูนย์ฮอนด้าไหมคือตอนนี้ผมออกแล้วนะครับผมออกมาทำกิจการตัวเองได้ประมาณ 3 เดือนนะครับผมเปิดร้านยางครับผม ร้านยางออโต้เซอร์วิสการช่างนะครับผมมีทั้งยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะครับผม ตัวนี้เป็นชุดเก่าที่ทำงานที่ศูนย์ฮอนด้านะครับ 14 ปี
ฮะสวนพันธุ์
ผมเลยมาเปิดร้านยางนะครับผมฝากอุดหนุนด้วยนะครับ ครับผม ผมทั่วเอาอยู่ก่อน นี่นะครับผมเป็นร้านยางออโต้เซอร์วิสการช่างนะครับผมมีทั้งยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ครับผม ตัวนี้ฝากอุดหนุนร้านด้วยนะครับผม ฝากอุดหนุนร้านด้วยนะครับ ร้านติดตั้งอยู่บ้านหนองสองห้องม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม 0909484830 นะครับผม โอเค ยางเราก็มี หลายเบอร์นะครับผม ทั้งยางรถเก๋งรถกระบะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่อุดหนุนนะครับผม โอเค ขอบคุณครับ